สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักสามเศร้านะคะ ของชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 นะ ไพ่ใบแรกนะคะ 2 ดาบ 7 ไม้ Nine of Pentacles Queen of Wands 8 ดาบ Nine of Wands The Hierophant 6 ดาบ King of Wands และ 2 ไม้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของรักสามเศร้าของคุณในช่วงนี้นะคะ คุณได้ พลังงานของสองดาบเข้ามานะ เหมือนกับว่าในช่วงนี้ในตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะ เหมือนตัวคุณเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ พยายามที่จะตัดสินใจ move on ออกมาจากความสัมพันธ์นะ เหมือนตัวคุณเองพยายามคิดพยายามทบทวนไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองกับเขาอะ อยู่ในมุมของใครของมันนะ เหมือนกับต่างฝ่ายต่างนิ่ง ต่างฝ่ายต่าง เหมือนอยู่ในมุมของตัวเองแล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นะในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าคุณมีทั้ง Queen of Wands และ King of Wands เข้ามานะ เหมือนต่างฝ่ายต่างนิ่ง ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่า มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองทั้งคู่ก็เหมือนพยายามตกตะกอนความคิดตัวเองพยายามตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างร่วมกันอยู่นะคะ ในตอนนี้นะ คุณมีพลังงานของเจ็ดไม้เข้ามาด้วยนะ มันเหมือนกับว่าช่วงที่ผ่านมาคุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์แบบนี้นะ คุณรู้สึกว่าคุณต้องต่อสู้ดิ้นรนอยู่เพียงลำพังอะ่ะ แล้วมันทำให้ตัวคุณเอง รู้สึกท้อ รู้สึกว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ มันเข้ามาถาโถมคุณเยอะมากเกินไปนะ มันทำให้ความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ แล้วเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็คิดว่า มันถึงเวลาละที่ตัวคุณเองต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มัน final สักทีมันเหมือนกับว่า มันมาถึงจุดอิ่มตัวของคุณทั้งคู่นะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ตอนนี้นะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองทั้งคู่อะ รู้สึกอิ่มตัวในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ รู้สึกว่า ความรักระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมาน่ะ คุณได้ต่อสู้ คุณได้พยายามมาจนถึงที่สุดแล้วนะ แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองเหนื่อย ตัวคุณเองรู้สึกท้อ ตัวเองรู้สึกว่า อยากหยุดสักพักหนึ่งเพื่อทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าพลังงานของไพ่ในตอนนี้อยู่ในช่วงที่คุณต้องคิดต้องตัดสินใจนะ แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะทำใจได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสองดาบขึ้นมานี่ก็ มีความคิดมีความตัดสินใจอยู่นะ คุณโดยที่ว่าคุณเองไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ในตอนนี้นะคะ เหมือนว่าคุณให้เวลาช่วยนะ ให้เวลาช่วยให้คุณแบบ ได้ตกตะกอนความคิดตัวเองนะ เหมือนกับได้อยู่กับตัวเองแล้วเพื่อจะคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดระหว่างคุณกับเขานะ ว่าคุณกับเขายังไปต่อกันได้ไหมนะคะ เพราะว่าเนี่ยคุณมีทั้ง8ดาบ 6ดาบเข้ามานะ มีความคิดที่อยากจบความสัมพันธ์ มีความคิดที่อยากจะ move on เลิกลาจากกันไป แต่ทำใจไม่ได้ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่า มีความรัก มันเหมือนกับว่ามีความรักปักใจในตัวเขาไปแล้วอะแล้วมันทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าจะถอนตัวจากความสัมพันธ์ยากนะ เพราะว่า8ดาบเข้ามานะคะ เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ ผูกมัดตัวคุณไว้อะจนตัวคุณเองไม่สามารถจะถอนตัวออกจากความสัมพันธ์นี้ได้นะ เหมือนว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองพยายามพิสูจน์ตัวเองนะว่าคุณจะ สามารถตัดสินใจแล้วสามารถที่จะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆในตอนนี้ไปได้ หรือเปล่านะคะ เพราะว่า คุณมี6ดาบเข้ามาด้วย6ดาบเข้ามาตอกย้ำนะว่าตัวคุณเองอยากจะ move on ออกจากความสัมพันธ์ ไม่ว่าว่าคุณยังรักกันมากแค่ไหนนะ แต่เหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองรู้สึกอิ่มตัวกับความรักความสัมพันธ์แบบนี้ ความรักความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเราสามคนนะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณอยากจะเปลี่ยนแปลง ความรักความสัมพันธ์ของคุณเหมือนกับว่า ถ้ามันไม่สามารถจะเลือกได้ยังคงอยู่กับ ความรักความสัมพันธ์แบบนี้ คุณจะเป็นฝ่ายที่จะเลือกเอง คุณอยากเป็นฝ่ายที่จะเลือกที่จะตัดสินใจที่จะ move on ออกไปเอง แต่ว่าเพียงแต่ว่าในตอนนี้คุณก็ยังทำใจไม่ได้ คุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า คุณมีความมั่นคงให้กับเขา คุณมีความรักความมั่นคงนั่นเองนะ เพราะว่าเนื่องด้วยตัวคุณเองด้วยบุคลิกของคุณด้วย ตัวตนของคุณนะคะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวเป็นคนที่มีความมั่นคงในความรักด้วยNine of Pentacles เข้ามานะยังคงมีความรักมีความมั่นคงให้กับเขาอยู่ และมันทำให้คุณไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้แบบปัจจุบันทันด่วนนะ เหมือนกับว่าต้องใช้เวลาทบทวน ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ แต่ถ้าถามว่าตอนนี้ความรักระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันถึงจุดอิ่มตัว มันถึงจุดที่ตัวคุณเองคิดว่า มันไม่สามารถที่จะหวือหวาได้มากกว่านี้แล้วอ่ะมันเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันทรงตัวมันเป็นอะไรที่มันถึงจุดอิ่มตัวสุดละมันไม่สามารถที่จะหวานไปได้กว่านี้โรแมนติกไปได้กว่านี้นะ มันก็เลยทำให้คุณทั้งคู่มาถึงช่วงเวลาที่เหมือนกับ มันเหมือนกับว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่เพียงแต่ว่าใจของคุณทั้งคู่มันยังผูกกันอยู่มันยังมีกันและกันอยู่ก็เลยยังไม่สามารถที่จะ move on ออกจากกันได้จริงๆนะคะแต่มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเอง พยายามที่จะคิดพยายามที่จะทบทวนความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะ เพื่อให้สามารถ ตกตะกอนความคิดตัวเองแล้วสามารถที่จะ ตัดสินใจให้มันเด็ดขาดไปนะ อย่างที่ Mika บอกนะคะเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยตัวคุณเองต้องใช้ความคิดอย่างมากเลยทีเดียว Nine of Wands ก็เข้ามา ตอกย้ำนะว่า ถ้าคุณได้รักใครแล้วอ่ะคุณจะจริงจังกับความรักความสัมพันธ์นะแล้วก็ มันไม่สามารถที่จะถอนตัวออกจากกันง่ายๆนะคะ ยังต้องใช้เวลาทบทวนอีกสักพักหนึ่งนะ The Hierophant เข้ามาเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองก็พยายามที่จะ หันหน้าพึ่งธรรมะ หันหน้าเหมือนกับว่าพยายามที่จะหันหน้าทำบุญเพื่อจะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้คุณได้สามารถหลุดพ้นจาก ความรักความสัมพันธ์ของรักสามเศร้าเราสามคนไปได้นะ แล้ว Mika มองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรให้คุณอยู่นะคะในตอนนี้เพียงแต่ว่าคุณต้องใช้ความเข้มแข็งของตัวคุณเองด้วยนะ ที่จะทำให้ตัวคุณเองสามารถที่จะ พาตัวคุณเองผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆในช่วงนี้ไปได้นะคะแล้วก็ทำให้ตัวคุณเองสามารถที่จะตัดสินใจ ได้อย่างเด็ดขาดนะกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณมีสองไม้เข้ามาปิดท้ายนะคะ สองไม้เข้ามาปิดท้ายมันเหมือนกับว่าคุณทั้งคู่อ่ะ เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างยังกักกันอยู่นะเหมือน ก็อย่างที่ Mika บอกนะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีใจให้กันแหละเพียงแต่ว่า ความรักมันไม่คืบหน้าความรักมันไม่สามารถที่จะหวานไปได้กว่านี้ไม่สามารถที่จะโรแมนติกไปได้มากกว่านี้ แล้วมันยังไม่ทำ มันยังไม่เป็นไปตามที่ตัวคุณเองต้องการนะคุณก็เลยคิดว่า ถ้าคุณ มีความกล้าพอที่จะสามารถตัดขาดจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณพยายามที่จะทำมัน คุณพยายามที่จะทำมันให้ได้นะ เพียงแต่ต้องใช้ ความกล้าของตัวคุณเอง แล้วก็ต้องใช้ความคิดของตัวคุณเองที่จะทบทวนเรื่องราวต่างๆระหว่างคุณกับเขา คุณต้องทบทวนตัวเองว่าคุณสามารถตัดขาดเขาได้จริงๆไหม คุณสามารถที่จะอยู่ตัวคนเดียวได้จริงๆไหมนะ เหมือนกับคุณต้องการ ความกล้า ต้องการ คิดที่จะตัดสินใจนะคะ สองไม้ขึ้นมาตอกย้ำนะว่ายังไงแล้วตัวคุณเองก็ยังมีเขา เขาก็ยังมีคุณอยู่นะ เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันเนิ่นนาน มันผูกพันกันมานาน ทำให้ตัวคุณเองทั้งคู่อ่ะ ก็ยังไม่สามารถที่จะตัดขาดกันได้จริงๆนะ เหมือนรอเวลา เหมือนรอเวลาทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่มิกาบอกนะคะ ถ้าถามว่า มันตัดกันยากไหม ก็คือก็ยากนะคะ เพราะว่าระหว่างคุณกับเขาอ่ะมีความรักความมั่นคงให้กันมานานนะ แต่เพียงแต่ว่าในช่วงนี้เหมือนกับตัวคุณเอง เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองเหมือน พยายามที่จะคิดปรับเปลี่ยนชีวิต ปรับเปลี่ยนความรักความสัมพันธ์นะ เหมือนคุณพยายามทำอะไรให้มันถูกต้อง ทำอะไรให้มันชัดเจนนะคะ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงที่ตัวคุณเองพยายามที่จะคิด พยายามที่จะ ทบทวน และพยายามที่จะตัดสินใจให้มันเด็ดขาดได้จริงๆนะ ถามว่าณตอนนี้คุณตัดสินใจได้ไหม มันอยู่ในช่วงที่พยายามตรึกตรองอยู่นะ แต่มีสองไม้เข้ามาปิดท้ายเนี่ย มิกามองว่ายังไงแล้วตัวคุณเองยังตัดสินใจไม่ได้ชัดเจน ไม่ได้ขาดขนาดนั้น แต่เพียงแต่ว่าคุณพยายามที่จะทบทวน คุณพยายามที่จะ ทดลองปรับเปลี่ยน มุมมองของตัวเอง พยายามปรับเปลี่ยนความคิดของตัวเองอยู่นะคะ ยังไงแล้วมิกะจะขอเปิดไพ่ต่อให้นะว่า คุณจะ ตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดไหมนะ หรือว่าจะเป็นยังไงขอให้พลังงานของไพ่ได้บอกออกมานะคะ ยังไงมิกะก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเสียงจะ อู้อี้ไปบ้างเนาะ เพราะว่าป่วยอยู่นะคะ แล้วก็พยายามที่จะ กลับมาทำคลิปให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะ The Empress 9ไม้ 10ไม้ โอเคค่ะ คุณมี The Empress เข้ามานะ แล้วก็ Nine of Wands ก็คือ 9 ไม้นะคะ และ 10 ไม้เข้ามานะ เหมือนกับว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ระหว่างรักสามเศร้าเรา3คนของคุณนะคะ ยังคงไม่สิ้นสุดลงง่ายๆนะ แล้วมีแนวโน้มว่าในอนาคตอันใกล้เนี้ย ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ จะกลับมา happy ending อีกครั้งหนึ่ง จะกลับมาเข้าใจกัน แล้วก็เหมือนกับว่ามีเวลาให้กันมากขึ้น มีความรักความเข้าใจกันมากขึ้นน่ะ แล้วคุณจะพบกับอุปสรรคกับปัญหาแบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆนะ เหมือนกับมันกลายเป็นว่า กลับไปสู่วังวนเดิมๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณและเขายังไม่หลุดพ้นกันนั่นเองนะ บางทีบางครั้งมันเป็นเรื่องของโชคชะตานะ เป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งนะคะ เหมือนกับว่าบางทีตัวคุณเองและเขาอ่ะยังไม่หมดกรรม ยังไม่หมดกรรมต่อกัน ยังไม่หมดวาสนาต่อกันนะ ก็คงยังต้องพบต้องเจอคน คงยังต้อง วนเวียน ใช้กรรมร่วมกันไปนะคะ ยังไงแล้วมิกามองว่าคุณทั้งคู่นะยังคงวนเวียนยังคงต้องคบกัน ยังคงต้องตกอยู่ในภาวะความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเราสามคนต่อไปอยู่นะ ค่ะ ยังไงมิกาก็ขอเอาใจช่วยชาวธาตุน้ำนะคะ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะ และยังไงก็ ขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาสมหวัง happy ending นะคะ แล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ